โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Game ที่มีชื่อว่า Anime Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูความแตกต่างนะครับของตัวละคร 2 ตัวละครนะครับที่มีลักษณะในการทำงานนะครับที่อยู่ในทางเดียวกันนะครับ นั่นก็คือตัวแรกนะครับหนวดดำหรือใน Game ชื่อว่า Black Hair นะฮะก็เป็นตัวละครระดับ Legendary นั่นเองนะครับ ตัวละครตัวนี้นะมันจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Curse นะครับที่จะทำให้โดน damage แรงขึ้น อีกตัวนึงครับนั่นก็คือ Erwin Smith นะครับผมสำหรับตัวนี้ครับใน Game ใช้คำว่าออวินนะฮะแล้วคือErwin นะครับมันจะเป็นตัวละครที่ทำการ buff damage 25%ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ซึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า 2 ตัวนี้นะครับ ถึงมันจะทำให้ศัตรูนะครับได้รับ damage ที่แรงขึ้นเหมือนกัน แต่ว่ากระบวนการทำงานของ 2 ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะ 2 ตัวนี้ประมาณนั้นนะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวละครอย่าง Erwin นะครับ การทำงานของมันนะครับในช่วงแรกนะนี่เลยนะครับ สามารถ summon ของออกมาจากฐานได้คือสมาชิกหน่วยสำรวจนะฮะนี่ฮะอัพ 2,000 นะครับ จะเพิ่ม skill ใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ต่อไปอัพ 5,000 นะครับ เพิ่มเลือดนะครับเป็น 1,623 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับอัพ 7,000 นะครับ จะได้เลือดขึ้นมากลายเป็น 3,402 นั่นเองนะครับ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับที่สามารถรับได้นั่นก็คือในส่วนของอัพไปจนถึงขั้นสุดท้ายครับ นี่ครับก็ผมขออนุญาตเอาคิซารุลงมานะครับ ก็ในส่วนของคิซารุก็เป็นตัว damage นะฮะนี่ครับก็คือเราสามารถที่จะเอาคิซารุมาเนี่ยแล้วก็วาง buff Erwin ได้นะ ส่วนอันนี้นะครับก็ผมขออนุญาตเอา skill นะครับ Erwin ให้ดูก่อนนะว่ามันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ skill ของ Erwin นะฮะก็ท่านเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยใช้ตัวละครตัวนี้นะฮะก็แนะนำว่าลองไปหามาใช้ได้นะครับว่ามันทำได้ทั้ง buff นะครับ แล้วก็เรียกมาออกจากฐานนั่นเองนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ทั้ง2อย่างเลยนะครับ buff นี่คือ buff ตั้ง 25% เลยนะ ซึ่งก็เรียกว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ประมาณนั้นครับสำหรับในส่วนของผู้บัญชาการ Erwin นะฮะต่อไปนะครับอีกตัวละครหนึ่งก็คือคิซารุนั่นเองนะฮะในส่วนของคิซารุนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ขออภัยก็คืออีกตัวคือหนวดดำนะฮะหนวดดำเป็นตัวละครที่จะทำการโจมตีนะครับ แล้วทำให้ศัตรูติดสถานะที่มันเป็นหมอกสีดำๆนะฮะอันนั้นนะครับเรียกว่าสถานะ curse นั่นเองนะฮะซึ่งสถานะ curse นะครับมีหน้าที่อะไรสถานะ curse นะครับมีหน้าที่ที่เป็นการทำให้ศัตรูนะครับเรียกว่าอะไรอะโดน damage ที่ แรงขึ้นนะครับจากการโจมตีของทีมเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับก็น่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่าในส่วนของหนวดดำกับ Erwin เราสามารถทำให้มันซ้อนกันได้นั่นเองนะครับก็คือหนวดดำตีไปนะครับแล้วก็ Erwin buff ไปด้วยนะฮะก็คือมันก็จะได้ damage ที่ แรงที่สุดนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น skill Black Hole ของหนวดดำนะครับคือมันจะ ทำการโจมตีนะครับแล้วก็แปะ curse เป็นวง AOE เลยนั่นเองนะครับก็คือแปะเป็นวง Full AOE นะครับที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับการใช้สอยนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับในส่วนของการใช้งานตัวละครอย่างหนวดดำนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ครับผมขออนุญาตทำการนะครับปิดในส่วนของขออนุญาตทำการปิดในส่วนของไอ้เจ้า เอฟเฟกต์นั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันนะฮะ นี่เลย นี่ครับเราต้องสังเกตจากตัวละครที่ติดสถานะ curse ตอนนี้นะครับคิซารุ damage 750นะครับยังไม่มีการ buff อะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับก็เราจะมาดูกันนะครับนี่ฮะ โดน damage 750แล้วก็มาดูตัวที่ติด curse ครับ863นะครับก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวที่ติด curse อยู่นะครับมันก็จะโดน damage ที่แรงกว่าตัวที่ไม่ได้ติดนะครับประมาณนั้นนะครับในส่วนของอันนี้ครับเนี่ย863นั่นเองนะครับ นี่ฮะสำหรับในส่วนของการติด curse ของหนวดดำนะครับมันก็จะมีประโยชน์อยู่ประมาณนี้แหละนั่นก็คือทำให้ศัตรูนะครับมันจะโดน damage ที่รุนแรงมากขึ้นนะฮะจากตัวในทีมของเรานะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับผม เนี่ยโดนเทีย800กว่านะฮะแล้วก็นี่นะฮะอันนี้คือ buff เต็มแล้วนะครับอันนี้คือเรา buff เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวละครที่ติด curse ระหว่าง buff นะครับมันจะโดน damage ไปเท่าไหร่ซึ่งเมื่อกี้น่าจะเห็นไปแล้วนะครับนั่นก็คือ 1,000 เท่าไหร่1079นั่นเองนะเมื่อกี้ประมาณนั้นนะครับในส่วนของการติด damage นะครับมากขึ้นนะครับซึ่งคิซารุปกติมันจะ damage ถ้าเกิดว่าผม buff นะฮะมันก็จะ damage อยู่ที่700กว่านะ800 900กว่าขออภัยประมาณนั้นนะครับก็ถ้ามันชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์นะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ